สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะกล่อง unbox สินค้านะครับ เครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อนจากแบรนด์ EPSON รุ่น TM T82 3 นะครับ มาดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไรมาบ้างนะครับ เปิดกล่องมานะครับก็จะเจอกล่องเล็กอีกหนึ่งกล่องนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ มีอะแดปเตอร์นะครับ สาย USB แกนกั้นกระดาษ นี่จะเป็นกระดาษทดสอบนะครับ แล้วมาดูในกล่องนี้นะครับว่ามีอะไรบ้าง สาย Parallel นะครับ สาย AC Power แผ่น driver นะครับ แล้วก็ประกันสินค้านะครับ สุดท้ายเป็นตัวเครื่องพิมพ์ใบเสร็จนะครับ และนี่นะครับก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดภายในกล่องของ EPSON TM T82 3 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ได้รับการพัฒนามาจากตัว TM T82 2 นะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับหลักๆก็คือความเร็วในการพิมพ์นะครับ ซึ่งตัว TM T82 2 นะครับ ความเร็วในการพิมพ์นะครับจะอยู่ที่ 200 มิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับ TM T82 3 ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 250 มิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ เครื่องพิมพ์ใบเสร็จความร้อน EPSON TM T82 3 ตัวนี้นะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ pospak.com นะครับ หรือโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 02-026-3361-2 POSPAK ยินดีให้บริการครับ